มอสี่ติดเกมไปทั้งใหม่เลยออกข้างเยนซ้ำเอาคือออกไปเลยตีในคู่ม่เวะไปต่อให้ฟ้าเลยเห็นนังกับทีเจมโอ้ไม่นั่งทีโอ้เขมากเลยตัวจัวยิงกันนะเขาโมนิงกันสุดยอดเลยสวัสดีครับผมแบกคือสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือมันคือรองต่ำคู่นต่ำนั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นอ่าครั้งแรกเนื้อที่ได้ออกมาแต่ห้องปกติกะไม่ได้ออกไปใส่เป็นครั้งแรกเนาะทีมงานกะบางคนกะเตะมณ์เนาะเตะแก้วบอกระบบฝุ่นเขาเตะมณ์นะนะปีบานบานอย่นั้นเป็นมันมณ์อยู่กูก็ยังงงเนี่ยมันเป็นหน่อยมันมณ์เขาคืออินบาน嘛จีเอ็กซ์สองกับเตะมณ์อยู่เนาะทางนี้กะซุ่มเซลหอบเดืกเนาะตอนนี้คำอะไรได้เนี่ ขาหูกะฮะป๋าอันนี้เฮาตําเองเนาะบริสั่งพุทธันดาแม่นหละตำเลยก็ใส่ถุงออกมาเนาะเลยอันนี้ก็เป็นพักอ่าออร์แกนิกเนาะแออร์แกนอินรักเอาข้างเจ้าหน่มาเดียมาเดียเด็กน้อยมามาบ้าต้งเลยก่อนมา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 เร็วหน่อยมามมาเลย ครบสุดเนาะอยู่นี่มีแต่ห,ห้องนี่กโปรดิวเซอร์อันนี้ก็คอุอามิกอามัตสเตอร์มัสเตอร์ <laughs> เอาเรือดมาเนาะทีเจมน้นาอง่นใหญ่ี่ซุ่มเซลต,นนตัวนี้ันมีดิมาีเองตัวนี้ตัวนี้ตัวปูฮะตัวผูเ้ยดิบกินปลาปูเถามากเลยเราต้มน้ำมันนี่ฮะ มักถั่วในโบโจมน้ำมันเนี่ยเป็นอยังหัวผู้ไูเอาเขาเคยก็มีเอาเอาขามาเลยมะเจ้าลิ้นไผ่จะาไม่ได้กินแล้วจ้ะเป็นอยังเอาหอยแขีงลหรแข่งกินอืมเจ็บเจ็บบ่เจ็บโอ้โหเจ็บขนยองเลยหัดกายหล่ะกินตำสมเนาะยังหัวเลยวะนี้เต้นนอนโบอิ่มเลยลืมลืมกินนั่มจนแบต้องใส่อะไรผัวอะเก็บผัว บอกไปหน้าบอกวาใเทพัวเนาะขาดเทพจำปะซักเนาะอันนั้นไปซื้อน้ำบอกเดี๋ยมไงสบายโอ้กูลมโจบอกจ้หัวนี่ไ้ได้ลขนาหัวนี่เขาห้เอาบอกเออโทษวาบอกหัวนี่เขาห้า๋อโโอจิ โอ้บ่มีหมกบ่ะมีบ่หมกเยิมเหรอโอ้ฮะว่ยัยก็เดี๋ยผ่านนี่ปูุ๊บตอนนี้ก็ผ่านไปอ่าตัวนี้แมนเบิร์ตเนาะเพราะว่าคุกนี่บอกเราใส่ซาหลายๆตรานี้ตัวนี้เอานัดอีกกึ้งเขาบอกมากินน้ำเชียวจะอันมันเข้าน้ำวะโอ้มีปอมกระหัดไก่พอเดียวเนาะเพราะว่าเพิ่นกินเพชรบ่ได้ เอทีเอฟเป็นไข้ฮะไข้เอทีเอฟเป็นไข้เหรอโอ้ไปซื้อยาออกไปซื้อยาเบอร์ตรงแล้วโซูบอกออกไปซื้อน้ำมึงเดียวมึงมาไม่ใจก่อนมึงมาไปซื้อน้ำโง่เจ้าบาอกดีสิตรงกันแลนวติ๊ก้ตอนยิงหนกในมากหมักนี่ทจะยิงกระทุนกระทิ้นโอ้เป็นหัวแห่แห่คนวะ ไม่น้อยนี่ก็พอได้กินน้ำพวกนี่และยังเอาบุญกะทินนยไม่ไโอ้บุได้ป็นไดเ้ยไปอยู่กับตำเนเป็นเพจเสมัคร่จางเป็นตำอีจยังตำรวเพ่งว่าจมึงโง่อังกฤษนะจมึงปึกเนาะส่งหูตัวมาส่งหูตัวมาไม้วกไม้วงอมหมได้ไปเขาไปเข้าธนาคารไหมยังขอบุ ปุ๋เซ่ชอบแตงกนแซบดีเกลาแดงงนนแซบแบหอมปลาแดงมาเกินแบเนี้นี่อยากเค็มนิดหนึ่งเนาะก็จะได้มะเขือมะกรอกคละทวีดเลยมึงมะเขือว่าจะก็เฟือมันตางอันมันคือยังงวะอเรากินว่ามะเขือด้ เออกขึ้นนะเป็นมะกอกนี่ยก็เลยออกเป็นหมักเกลือไว้จะโอ้จะเ่าแหงเราเดี๋ยวป่าเขาตัดหมกเงินดนลิ้นนี่ดนสิคิดออกแล้วก็พันยามาหมแล้วแบบหมกหนีหมกหาหมกหนากอะเอาไหมต้องอยู่กับบักสุจะพอมุกพอหมกหมกแตกหมกเกลือ มกขืดมากนี่ยเอีหยังวะมุเจ๊กัน<อ>ต,ต,ตัดมันตัดหมกเขาตลอดไงโทรมาแต่เทื้อนี่เฮ้ยกูดกูมีเรื่องเหล่ากูนะกี่ก็โดนกี่ขานฟังวันนี้ยินเสจมันจะโดนเลยเนาะมันเซ็ตยังวงกลุม่มมวยไฟสุดมันนะ <c oughs> มันเลยวไปเซ็ตเลยเนี่ยมันจะเซ็ตเซ็ตแต่ตทรงจะไปกระถอมลงมาจุกไปกระถอมก็หมูนอยู่ค <c oughs> ุณอยู่กับอ่าวเนี่ยคนน้ำ <c oughs> เสียงเพจพี่ดื่มมาโมสี่ติดเกมไปทั้งใหม่เลยออกเ้างเย็นจับเอาคือออกไปเลยตีเอในคู่่ะเหม็นไปต่อให้ฟ้าเลยเหตุนังกับทีเจมโอ้โหเหตุนังโอ้เขมกเลยตัวตัวยิงกันนาดเขาหนงกันสุดยอดเลยตุ่มๆโอ้โหเหตุนังตั้งแต่มโมสี่หมดนี่เหนังไม่เบิ่งก็บอกเขาโฮ่งไหนเออพวกอ่ะโยงขาชัดเขาเปิดตัว ได้ใช่ไหมอ๋อกูจิแนวกูตะกอนข้ามันเฮ้ยแล้วแล้วันนามันมุ่นวันุวันไฟตันถือว่าตัดฉักได้ตอนนั้นมีอะมีเลือดมียังสารได้เป็นเหตดตอนนี้ใครมาเตะมั้ยมีตุบตับตบตยิ่งกันขนาดมีไฮสปารมาสิมีซโรลโมชั่นอีกได้รอะไรกันคนฮูจักเ้คนยดงหินฮูจักไรฮะเหหนังกล่องยังไทย โอ้ใครเนี่ยบอกเอาโน้ตบุ๊กคือบกเขียวบกเขียวเอาโน้ตบุ๊กถ่ายโน้ตบุ๊กถ่ายไม่ถ่ายคลิปคลิปจกเดีแต่ก่อนเราโดนบุ๊กถ่ายแหนักกอกโน้ตบุ๊กมั่วผมมั่วเน่ยเอาโน้ตบุ๊กไปถ่ายสองคนเนี่ยเป็นถ่ายตั้งโน้ตบุ๊กอยู่ไนโน้าตักจยังไม่น่าตั้งยากษดีหนักษดีได้โน้ตบุ๊กมันมีคีย์บอร์ดหนะเห็นล่าไม่ได้เลยทั้งเลยไหมจับถ่ายให้กันจดีดีเลยโอ้เขียวกองหนัไปแสดงอะไรกัเห็นตัวเต้ยี่ได้ไปแสดงมั่วเป็นมั่วอะ อ๋อไว้มีกล้องได้ด้วนะเอางบนเป็นกลวดนี่อะไรอันนุชบุ๊กถ่ายซานหัวจากเด็กเกศิถ่ายนี่ก่อนโบขักได้ขักได้สิกิบมันจักได้พอมันจักได้มันเบิดหมกเลยหมกเก่าลายอ่ะเดี๋ยวนี้แง่กันเกีดรตเดีแต่แกงอะไรยู่วะแกงเลดฟอกเลเลดฟอกกระมวลเลยมันเป็นแบบห้าแบบธรรมศาสตร์ดีนะแบบสีเป็นพีกนะแบบนี้พีกต่กนมีพวกแกงอันสกายตะแคร จก้ขกแล้วก็จักดีคซี่โอ้จก้าวแะแขกนี่แบบดังห,าห้าที่แทุกคนคงจักว้นะเเป็นแหลนเป็นแหล,น,แลนยังแคมของเนี่ยโอ้ไหลไหลก้นไทยหูน้ำจ,<า>จั๊ดีกับสไเนจักดีกันเขาเกียวมาแล้วเาแยดเกียวเกียวเล็กเหน่อยแห่น้ำปีที่บอกมันมืนเ็นนี่ยชื่อหนังอย่บแม่หนังมันไปลินหัวเจได้คือบเกี้ยวนี่เได้ลิ้นหัวจได้หัวย่องมันลิ้นัวเจ กูก็เลยขืดมาตอนน่ะกูกูก็บชิพี่เขาแก๊งเขาแหละตอนน่ะอ้กูขืดถือกัโอ้กูสิไปกับพวกนี้มาบอกตอนแต่กอนมึงเห็นคลิปกอลบกันอยู่ใส่ส่งสีเหลืองสีแดงแบบแบบน้อยแดงน้ำแล้วแบบนนี้กันอยู่ไปบักซี่ดีไปบักซี่มือแรกเด็กเด็กน้อยเอินเจ้าในบอลไปกินเขาเปียกอันนั้นนะเหขาแต่ก่อนมีไงเหตนการณ์ปักซี่สตูดิโอบอกยังก่อนเออบักซีสตูดิโอแต่ก่อนมีไงเห็นห้องบักบักกูบอกบักนี่มันเป็นไฟวะเห็นตะเขียวคือนคอมเมนต์นี่บอกหูจักไอ้บินม๊ก ไปเบียดนี่แหละคลิปแรกเลยนะโอ้ไปเบียดเออไปเบียดไปเบียดเลยเหลาะเบียดเพราโม่ไอ้ไม่ไปด่าเนี่ยว่าดังตัวคลิปบนจอเพชรเลยไทยผนลาวิทย์ไทยนะกินน้องโม่เหรอเออเออทำแต่บุมคลิปนั่นก็ได้นะเลยตีเราไปแก่ชิได้เบิ่งบ้หนังค่ะช้าขึ้นหูเห็นแล้ว YouTube นี่มันหลบไอ้ไปหลบนี่มีนมนมไห ມັນນັ້ນແມ່ນວ່າມັນຕື່ນມັນຊ້າເນາະກິນແລ້ວເນາະທ້າພະຊົມເດີ້ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບໄວ້ພງຊານນາວນ້າອີ